สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุขนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่เด็กสกลคนบ้าขมิ้นนะพี่น้อง ขณะนี้เวลาประมาณ สามโมงกว่าๆนะครับสามโมงเช้าครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้อง กำลังนอน แซ่บๆครับปกติตื่น สี่โมงกว่าเลยครับมื้อนี้ลูกน้อยสิกลับบ้านครับพี่น้อง พอพอพอตื่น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 ซั่นเลย <laughs> สิกลับแล้วมันสิสายไปสายมาต้องไปส่งลูกน้อยได้ไหมครับ
เอ๊ะ เอ๊ะระเบิดกระเป๋า
ไปส่งลูกน้อยอยู่
ใส่
บขสเวลาเพิ่นสิกลับบ้านครับพี่น้อง
แม่แม่
ได้ยินข่าวว่าคิดฮอดแม่แม่บ่ค่อยสบายปานใด
ขาก็สุด
สิกลับแล้วก็ เมื่อหาเอาข้าวเอาน้ำเอาของแซ่บๆมากินพร้อมซั่นนะครับ
มีหอด มีหอดของฝากแม่พุ่นเด้อมาเบิ่งเด้อ
หือ อิหยัง
มันเขามีของเซอร์ไพรส์แม่เขาเด้
อิหยังเซอร์ไพรส์อิหยัง
โอ้ยกระเป๋า
นี่แนวสะใภ้แม่
โน่นน่ะแนวเซอร์ไพรส์
<laughs>
กระเป๋า
แม่
โอ้กระเป๋างามแต่มาแต่ไสนี่
ใส่เครื่องสำอางให้เพิ่น
เอ
เพิ่นก็เพิ่นก็แต่งตัวอยู่บ่
๊ เอาผู้เฒ่าอยากไปใส่หยังก็ให้เราไป
โอ้ คือคือคือ
อีผู้เฒ่าเป๊ะเลย
อืมเออคือ้คือคือว่ะโอ้บ่ได้ซื้อไปฝากยายติ๋วนำแน่เนาะ <laughs> อ้าวเฮ็ดจั่งใดก็คืออยากเมือเกาะว่าจั่งใดเกาะ
โอ สวย เออ เออ
อันแม่เยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อ
บ่
บ่ได้เห็นหน้าแม่กับพ่อโดนแล้ว
บ่ อ้าวคือว่าคือว่าคือว่าบ่มีพ่อซั้นน่ะ
ก็เลยคิดฮอดเพิ่น มีมีพ่อน้า
โอ
เพิ่นก็เลี้ยงมาแต่น้อย
้ บ่
ครับ
โอ้ตายแล้วบัดนี้ไผสิหาข้าวหาน้ำให้พ่อตู่ล้างถ้วยล้างชามเนาะลูกสาวน้อยกลับบ้านแล้ว
อันอด อด อดไปก่อนจักสิบมื้อ
เมื่อจักสิบมื้อบ่
ครับวันที่ยี่สิบสิ
โอ
คืนมาอ้ยู่
เออเอาเอาเดินทางปลอดภัย ลุงตู่ก็สิได้ไปส่งบขสพุ่นล่ะพี่น้องนั่นล่ะไปส่งบขสแล้วก็
ครับ
เมื่อถึกบ่ล่ะน้อย ฮะ
อืมแม่ถืออยู่
<laughs> ได้เงินมาฝากแม่หลายปานใดนี่
อันบ่เลาว่าอั่นบ่มีดอกว่าซั้นได้แต่ค่ารถมาก็พอ
เออ
เลาอยากเลาอยากเห็นเลาคิดฮอด
เออ
มันจังสิบ่ลืมมันต้องมัดใส่จัง
เออ
เลาคิดฮอดเลาว่า
ซี่
เออโอ
อั่น
้
มาแต่ค่ารถไปกลับก็ได้เลาว่าจั่งซี้ล่ะ
อิหยังกระเป๋าอิหยังกันน่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
นี่คือเอามาหลายแท้
อันแปดชุด
แปด
สิบมื้อ
น้อยๆน่ะแปดสู้สิบมื้อ
แม่นมื้อ้บ่อาบน้ำมื้อหนึ่ง
โอ เออ
มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งอาบน้ำเที่ยเดียวพอ
เออ
เว้าบาปเนาะ <chuckles>
ตายแล้วลุงตู่สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ไปไปไป
ไผสิอั่น
ครับ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กินล้างถ้วยล้างชามนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะบัดนี้อ้าว
ไปไป เดินทาง
อย่าลืมเด้อ
ปลอดภัย
เอาข้าวเอาน้ำมาหาแนวแซ่บมากินนำแหน่
เขาเอาเขามาเผื่อเอามาเขามาฝากดอก
เออเอาโอเคๆ
ไปไป
เอา
ไป ไป ไปละไปทางปลอดภัยไปไปไปส่งลูกไป
เอาเดินทางปลอดภัยไปพี่น้องเดี๋ยว ไปฮอดบขสให้บรรยากาศให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้ก็ บรรยากาศอยู่บ้านก่อนจักหน่อย
อย่าไปน้ำผู้บ่าวเด้อล่ะอย่าไหลไปน้ำผู้บ่าวให้มันหอดเฮือนเด้อ
<laughs> เด้อกุญแจรถอยู่ไสล่ะบัดนี้
มันได้หอดเฮือนหอดซ่านเด้อ
มาขับนี่ก็เริ่มมาขับรถนี่ก็เริ่ม มาแล้วแม่มาขับรถดิ
เกาะลงไปเออลูกวางน้ำไป
รถก็หกๆรถก็ อ่ะโอเคครับจะเจอกันบขสครับ อ่ะบขสสามเลยมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปส่งหม้องใดเกาะ
มองมัน นึกข้างหน้านี่
เคยขึ้นจะเป็นบ่
แมน
ว่าไป
นั่นนั่นรถรถบัสสีนั่น
เออ เคยมาขึ้นจากเทื่อแล้วเนี่ย
มัน นับไปมันลอยเทียแล้วบ่
โอ้อันน่ะ
บ่ว่าปิดวงนี่นั่งนี่จะนับไปประมาณสี่เทื่อ
คือ กระเลิกน้อยคือ
ปิดต้องปิดจมูกไว้
มันสิบ่หลงทางบ่กระเลิงกลับถืออยู่แม่นบ่
บ่หลงดอกนั่นรถรถคันนั้น
อันไหนใกล้ๆเฮานี่
นั่นจอดนี่แม่น
เอา มันสิฮอดไวหม้องนี้บ่เดี๋ยวนี้
แม่นหม้องนี้ล่ะ
บ่ได้ไปเข้าไปข้างในแม่นบ่
บ่เอ้า คือจั่งบ่ได้คือคือเปิดบ่เปิดอยู่บ่นั่น
อิหยังเปิด
แม่นบ่วะว่าก็แม่นเออขึ้นมานี่
บขสสาม มีเบอร์โทรพ่ออยู่บ่
แม่นบ่วะ
จั่งใดล่ะโทรบอกเด้
อันนี้รถอิหยังนี่
หึ
อันนี้รถอิหยังโอ้ไปอีกไปอีก
นะ
ไปอีก
แต่คือว่าหม้องนี้
ไปอีกไปอีก มันบ่แม่นหม้องนี้
อืม โอ้ ใหญ่อยู่ตัวบขสสามนั่นน่ะพี่น้อง บ่เริ่มเทิ่มตัวนี่ ศูนย์รวม
หม้องใดล่ะบัดนี้ อันนี้รถหยังนี่
ตากแล้วบ่เคยมา จักเทื่อขอนแก่นขอนคอน
โอ้ยอยู่บขสอยู่ นี่นี่นี่
หึ
นี่
ชุมแพนี่บ่
นี่แหม
มุกดาหารขอนแก่นรถน้อยๆนี่ดิ
นี่ล่ะ อยู่บขส
แม่นบ่น้อย
แม่นแม่นนี่ล่ะนี่
หึ
ไปจอดพุ่นก็ได้
จอดไสล่ะ
อ๋อซื้อตั๋ว สิเมือบ้าน เออ ขอนแก่นบขสสาม
โอ้ใหญ่ตัวนี่ศูนย์รวมเลยครับพี่น้อง
ฮะ
ปกติก็บ่ค่อยได้มา
อิหยัง เราสิมาส่งนี่บ่ได้เมือแล้วนี่ล่ะจอดนี่ล่ะพอ อืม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 ลงรถกัน
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะจอดได้อยู่บ่เลย คือสิให้จอดมั่วล่ะกระเลิงเอ้ย ผู้ใดโทรมากระเลิง
ฮะ
ผู้ใดโทรมา
แม่โทรมาครับ
แน่เพิ่นว่าจั่งใดบ่ต้องเมือบ่
มันว่าให้เมื่ออยู่
แม่นบ่
มันว่าฮอดไสแล้ว
อือ
ฮอดได้บ่ครับ
ไปกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ ไปกาฬสินธุ์ รถบัสบ่รถหยัง อ๋อ แล้วบอกเรื่อง
น้ำมาครับน้ำมา
ขึ้นขึ้นถือกกี่บ่
ฮะ
ขึ้นถือกกี่บ่เนี่ย
อะไรก็
ขึ้นถือกกี่บ่
เจอเจอครับ
ไปไปเบิ้งมันจะมามันเสื้อซ่าๆกันเรื่องเนี่ย ปิดรถจะมาครับ เดี๋ยวปิดรถก่อน เราไปจอดได้อยู่หรอวะ มา เอามาพี่น้อง เดี๋ยวเพนว่า กลับไปป้าหน่อยถามครับคือรถที่บ้านทางที่เป็นยากอยู่เลยนี่ ส่งมาฮอดมองกันครับพี่น้อง เดี๋ยวสิลงรถลงเรือมากสิยาก แต่งส่วนร่วมรถด้วยนะครับ ไปทุกจังหวัดครับนะครับ
มีอย่างไรแบบที่หมา
กาฬสินธุ์สมเด็จบัวขาวคำชีมุกดาหาร
ได้
สี่
เอารถจะอยู่ตรงไหน ได้ อันมองจอด
ออกเวลาไหนเนี่ยก็เริ่ม ออกเวลาไหนเนี่ย
จังโม เก็บอีหยัง
ฮะ
ก็มัน หน่อยครับ โอ้ย
ไปไหนคะ ลงห้วยผึ้งใช่ไหมคะร้อยห้าสิบ
ฮะ
ไปรถตู้ใช่ไหม
นะฮะ ก็เอาเอารถนี่ก็ได้ครับ
รถบัสออกสิบเอ็ดโมงสิบแต่รถตู้จะออกเดี๋ยวนี้
เออไปรถตู้แล้วมันจังไหวเลยก็เริ่ม
รถตู้ป่ะ
ไหวเลย เดี๋ยวจะขอโทษได้นะ
เอารถตู้ก็ได้ครับ เนี่ย
ฮะ
อึดอัดเลยก็คือฮอดบ้าน
อย่างงานหลังพ้นค่ะ
ออกจากโมงรถตู้เลยครับ
อ่าเก้าโมงห้าสิบค่ะ
นี่แล้วก็ได้ออกแล้วเนี่ย
จะอีกยี่สิบกว่านาทีอีกยี่สิบนาทีนะ
อ่ายี่สิบนาที
แม่รอสักครู่นะคะลูกนะเดี๋ยว
อีกยี่สิบนาทีก็เลิกเลยอ้าวโอเค ทางปลอดภัย จังไดจะโทรมาเด้อ
ครับ
อ่าโอเคโอเค อืม
บ๊ายบาย
เออเอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องพากันเลิกกลับบ้าน <laughs> ย่านลงทุ่งลงทางนะ ขอบคุณคุณลาครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วหมดแล้วครับคือเก่าครับพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขสุขคนครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้สักนิดครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เป็นที่เสียวๆได้มาขึ้นรถลุงตู่เคยไปนครสวรรค์ด้วยกันนะ บรรยากาศคือรถเป็นผู้เดียวเสียวๆครับมันคือกันรถเจ้าของไปนะครับ อืมอ่ะ